ร้านสิทธิโชคการเกษตรนะคะ ตอนนี้เราอยู่บ้านหลายมะสี ปักแรดอำเภอบางระกำ มิซูมาค่าแรงครึ่งค่ะ อยู่ติดถนนเลยค่ะ รถวิ่งรถเยอะแยะเลย 5แรงครึ่งทำนา แล้วก็สูบลงสระ ใช้แผงโมโน half cell ค่ะ 390 วัตต์ ใช้ 18 แผงนะคะ ต่อขนาน9บวก9 2 string ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ของ UMC ค่ะ 1 เฟส ตัวนี้ถ้าเร่งน้ำอยากได้น้ำเวลากลางคืนเนาะอยากใช้น้ำเร่งน้ำก็ใช้ไฟบ้านเข้าได้ด้วยไฟ 1 เฟสไฟ 220 นี่สายมาจากแผงเนาะ อันนี้เข้าตามค่าที่ได้จากการวัดนะคะ ตัวนี้เป็นสตาร์ทค่าสูงสุด อันนี้เป็น common ตัวนี้เป็น run ก็เลยเข้าตามนี้ตั้งแต่แรกเลยลองดู UVW ได้น้ำ อันนี้น้ำสูบแรก ยังไม่ได้ดับปั๊มเลยนะคะ ครั้งแรก เรารอให้น้ำมันใส ใช้โมโน half cell 390 18 แผง อยู่ที่หลายไม้สี ของร้านสิทธิโชคการเกษตรนะคะ แผง นี่เป็นการเดินท่อสายไฟ เอามาเก็บท่อ เก็บสายไฟให้ด้วย เป็นโมโนนะคะเป็นโมโน นี่ค่ะพิกัด มิซูแม็ก5แรงครึ่ง 1 เฟส ลงไฟ 8 ท่อนค่ะ ให้ดูเลยนะคะ บ้านหลายมะสี ปากแรดอำเภอบางระกำ อาจจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะคะ ตอนนี้ยืนอยู่บนถนน นี่ค่ะ สวย ถ่ายให้ดูอีกมุมหนึ่งนะ อะไรไหม ขาวๆนี่ นี่ค่ะ